สวัสดีครับ มีหนังสือมาแนะนำนะครับ ชื่อ The Science of Sleep วืทยาศาสตร์ของการนอนให้หลับ เขียนโดย Heather Cowell Smith แปลโดยคุณพิสมรอภิชาตพงศ์ พิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น จัดจำหน่ายโดยบริษัทอมรินทร์จำนวน 224 หน้าราคา 700 บาท รูปเล่มนะครับจะเป็นปกแข็งขนาดใหญ่กว่าพ็อกเก็ตบุ๊กเล็กน้อย กระดาษข้างในนะครับเป็นกระดาษอย่างดีสีสี เล่มนี้ก็จะเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการปรับพฤติกรรมการนอนให้ถูกต้อง เพื่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตที่ดี โดยผู้เขียนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านจิตบำบัด ให้คำปรึกษาด้านการปรับพฤติกรรมและบำบัดการนอนไม่หลับ ประจำอยู่ที่ศูนย์การนอนลอนดอน และเปิดคลินิกอยู่ที่เมืองออกฟอร์ด และนอกจากนี้ยังให้บริการคำปรึกษาทางออนไลน์อีกด้วย ทางด้านเนื้อหานะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการนอนได้อย่างหลากหลายและครอบคลุม มีเกร็ดความรู้ความเชื่อเทคนิคการแก้ไขปัญหาการนอน โดยเนื้อหานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานการนอน เช่นว่าทำไมคนเราจึงต้องนอน กลไกการนอน การนอนในแต่ละช่วงวัย ความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและจิตใจที่เกี่ยวกับการนอน ผมขอยกตัวอย่างเนื้อหาในเล่มสักเล็กน้อยนะครับ เช่นว่าทำไมคนเราจึงต้องนอน โดยเขาบอกว่าเป็นนกลไกทางชีวภาพของร่างกาย ที่คอยทำการขจัดพิษของเสียออกจากร่างกาย การซ่อมแซมการฟื้นฟูเซลล์ ปรับสมดุลกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เรียนรู้ในแต่ละวัน เพื่อจัดเก็บในความจำของสมอง แล้วทราบไหมครับว่าทำไมแต่ละช่วงวัยจึงมีชั่วโมงการนอนแตกต่างกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าเรามีฮอร์โมนที่ควบคุมการนอน ซึ่งในแต่ละช่วงวัยร่างกายผลิตฮอร์โมนออกมาไม่เท่ากัน จึงทำให้การนอนในแต่ละช่วงวัยแตกต่างกันนั่นเอง แล้วทราบไหมครับว่าทำไมเวลาเราเหนื่อยล้าจากการทำงานแล้วมักนอนไม่หลับ ทั้งที่จริงๆแล้วเวลาเราเพลียๆก็น่าจะหลับง่ายกว่าปกติใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเป็นเพราะการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนั้นทำให้เกิดความเครียด ร่างกายจึงผลิตฮอร์โมนอะดรีนาลีน ที่ทำให้ร่างกายตื่นตัว จึงทำให้นอนไม่หลับ วิธีแก้ก็คือต้องผ่อนคลายลดความเครียดลง จึงจะหลับได้ดีขึ้นครับ และทราบไหมครับว่าจุลินทรีย์ในลำไส้นั้นช่วยให้หลับสบาย ซึ่งจุลินทรีย์โปรไบโอติกนั้นมีมากในอาหารจำพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยว รวมไปถึงกิมจิและซุปมิโซะอีกด้วย และทราบไหมครับว่าทำไมคนเราจึงหาว เขาบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่มีใครไขความลับได้ว่ามนุษย์หาวทำไม แต่ก็คาดกันว่าเป็นเพราะร่างกายขาดออกซิเจน สมองจึงสั่งการให้หาวเพื่อฮุบอากาศเข้าไปเป็นจำนวนมาก แล้วทราบไหมครับว่าทำไมเมื่อเราเห็นคนอื่นหาวจึงหาวตาม เขาบอกว่าเป็นนกลไกของการเอาชีวิตรอด โดยบอกว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคม มีความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกร่วมไปกับคนอื่นๆ เมื่อเห็นกลไกการเอาชีวิตรอดด้วยการหาวของคนอื่น เราก็จะหาวตามโดยอัตโนมัติ ซึ่งเขาก็ยังบอกอีกว่าก็จะมีส่วนน้อยที่ไม่หาวตามคนอื่นนะครับ ซึ่งในส่วนหนึ่งนั้นก็คือผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภท เพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเภทจะขาดความสามารถในการเห็นอกเห็นใจคนอื่น เมื่อเห็นคนอื่นหาวจึงไม่อาจหาวตามได้นั่นเองครับ แล้วทราบไหมครับว่าทำไมเราจึงมักฝันว่าตกจากที่สูง หรือตอนที่เคลิ้มๆกำลังจะหลับ แล้วอยู่ๆก็เสียววาบเหมือนตกจากที่สูงจนต้องสะดุ้งตื่น สาเหตุก็คือมันเป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ซึ่งอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของจิตใจ เขาบอกว่าการเหล่านี้ไม่ได้เป็นอันตราย หรือไม่ได้บอกว่าเราเป็นโรคร้ายแรงอะไรนะครับ แต่สันนิษฐานว่ามันเป็นนกลไกการเอาชีวิตรอดที่ติดตัวเรามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเป็นวานรที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ โดยปฏิกิริยานี้เป็นการป้องกันตัว โดยทำให้เราสะดุ้งตื่น เพื่อเฝ้าระวังภัยร้ายจากสัตว์นักล่าในอดีตนั่นเอง อีกสักเรื่องแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าปกติแล้ววัยผู้ใหญ่กับวัยผู้สูงอายุ มักมีอาการหลับยากหรือนอนไม่หลับ แต่ในปัจจุบันนี้วัยรุ่นเองก็เริ่มนอนไม่หลับกันมากขึ้น โดยเขาเรียกอาการนี้ว่าอาการโฟโมหรืออาการกลัวตกกระแส นั่นเป็นเพราะว่าวัยรุ่นมักกลัวตกเทรนด์กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวไม่ได้เป็นคนสำคัญในหมู่เพื่อนฝูง จนเกิดความเครียดเลยทำให้นอนหลับยาก ซึ่งแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือ วัยรุ่นก็จะติดอุปกรณ์ดิจิตอลติดเกม ติดมือถือ ติดโซเชียล สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาการนอนมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาหนังสือเล่มนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับสำหรับเล่มต่อไปจะเป็นเล่มไหน ก็ติดตามรับฟังกันได้ในคราวต่อไปนะครับ หรือใครอยากให้แนะนำหนังสือประเภทไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ